สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินค่ะ มื้อนี้ข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยได้อาหารเมนูแบบเปลี่ยนแหน่นะคะ มันอยู่ที่โอกาสและเวลานะคะ ทำเองเลยนะ เอานี้ลงไปค่ะ นั่งได้ที่เลยเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ เหลียวไปเห็นแก้วนม แก้วเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ วางอยู่ข้างหลังพุ้น เตรียมมาไว้กินนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นลืมเอามาวาง นั่งกำลังแบบ กำลังดีเลย มันก็สิขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะ หอมซอย พริก ทอดน้ำมัน กินเผ็ดๆ หน่อย วันนี้วันหยุด มะนาวแก้เลี่ยนนะ มาค่ะ หาแนวกินมากินเป็นหมู่กัน หรือผู้ใดสิฟ้าวไปซื้อข้าวซอยก็ได้นะคะ ทางปานี่บ่มีให้ซื้อค่ะ อยากกินต้องทำเอง เลอะ เลอะ มาวางไว้ไหนดี อันนี้นะคะ เป็นการตั้งใจที่จะเฮ็ดกินข้าวซอยนะคะ เพราะว่าซื้อเส้นมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยได้โอกาส ชิมก่อน มะนาวอยู่ส่วนไหน มันต้องรสชาติมะนาวต้องมา ว่าเปรี้ยวเท่าไหร่ เปรี้ยวหอมมะนาวอยู่นะ แล้วทีนี้มื้อวานก็เลยได้ไปซื้อผักดองค่ะ คิดว่าเดี๋ยวข้าวซอยเราต้องมีผักดองนะคะ ขาดผักดองอยู่อย่างเดียว แล้วทีนี้ก็เข้าไปในร้านจีนนะคะ ก็ไปหยิบกระปุกผักดองมา แล้วก็กลับมาบ้านก็เอาเข้าตู้ไว้ ใส่ในตู้เก็บของนะคะ แล้วทีนี้ตื่นขึ้นมามื้อเช้าเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าจะเตรียมของนะ เพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดข้าวซอยนะคะ แพลนนะคะเนาะ แล้วทีนี้ก็เลย เอ๊ะ ทำไมเราเลือกซื้อผักดองแบบเป็นกระป๋อง แทนที่เราจะเอาผักอีกชนิดหนึ่งที่มันก็อยู่ข้างๆ กันนะคะ มันก็สิเป็นผักกาดเขียวดองไหมคะ เส้นทอดเอง เส้นอันนี้ถ้าจะนุ่มนะเนี่ย ถ้วยกรองน้ำมันปะค่ะ หันมาทางนี้สักหน่อย ถ้วยกรองน้ำมันทอดเส้น โอ้ย แซ่บ อร่อยค่ะ อร่อย ลำนะเจ้า มันเข้มข้นกะทิเนาะ ทอดปอเปี๊ยะไปด้วยเมื่อกี้ วันหยุด อยากกินนั่นกินนี่ ให้สมเป็นวันหยุดนะคะ เข้มข้นมาก ถ้าเป็นผักกาดเขียวดองนี่ก็จะรสชาติอีกแบบหนึ่งนะ มันก็จะเข้ากันดีกว่า แบบนี้ ขนาดวางแผนแล้วนะคะ ยังพลาดเลยค่ะ กะปิ น้ำข้าวซอยหล่นใส่ ร่วงใส่ กินคือก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ รวมมิตรเลย นานๆทีวันหยุด ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารกินเท่าไหร่นะ อยู่ต่างจังหวัดบ้านปานะคะ มีร้านอาหารที่เป็นแบบพวกข้าวซอย พวกแกงฮังเล อาหารใต้ก็มี มันบ่เผ็ดปานใดค่ะ มันจะออกหวานๆ กะปิ อร่อย ใหญ่มาก ลูกสาวยังบ่เคยกินนะคะ แต่มีเส้นเยอะอยู่ เดี๋ยวจะลองทำให้เขากินดู แต่น่าจะชอบ แฟนเหมือนกัน อะไรที่มีกะทินี่เขาชอบ แก้เลี่ยนคืออยู่ค่ะเนี่ย ฮองท้องซื่อได้อค่ะเนี่ย ชีส ห่อแผ่นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะค่ะนั่น ไส้กุ้ง เดี๋ยวจะเอาไปกินบ้านเพื่อน สตาร์เตอร์ อากาศดีดีค่ะ เริ่มอากาศดีแล้ว 4-5 องศาแล้ว พร้อมแดด ถ้า 4-5 องศาแล้วก็คือมันก็สิบ่รู้สึกดีปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามีแดดนี่ โอ้ ทุกอย่างแบบรู้สึกโล่งปลอดโปร่ง ข้าวซอยไก่ ชิมไก่ดูสิ ต้องใช้มือนะเนี่ย นุ่ม ทำถ้วยพอดีเลยนะ จิ้มกับก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้องมีผัก น้องหมา ไม่มีเวลาอาบน้ำให้ไหม เดี๋ยวอาบน้ำเนาะ เล็มขนตา หรือว่ารอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ถ้าจะตัดขน ขนเริ่มยาวแล้วนะ ว่ามันจะ 2 เดือนแล้วบ่ไปตัดค่ะ ถ้าวันนี้มีเวลาน้อย ได้เล็มแค่ขนตา แต่ถ้ารอพรุ่งนี้ตัดขนด้วย ใช้เวลา 2 ชั่วโมง แม่เริ่มตัดขนเก่งแล้วนะ รอบหน้าแก้ตัวใหม่ ผักดองผิดชนิด ดูเนี่ยมันต้องกินกับข้าวต้มกุ้ยค่ะ ครั้งที่สองของชีวิตที่ทำข้าวซอย มันมันแล้วก็เลี่ยนเนาะค่ะ มันก็จะมีแบบ หัวหอม แล้วก็สิ่งนี้เป็นการตัดเลี่ยนแล้วก็มะนาว เป็นเนื้อไก่ เสียดายบ่ได้หมักไก่ค้างคืนค่ะ น่าจะหมักให้ความนัวมันเข้า เอาเนื้อไก่สดๆ แบบต้มใส่ในกะทิเลยค่ะ อันนี้ที่เอาไปทอดกรอบนะ มาโดนน้ำไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ กรอบนุ่มๆ คือมือสั่นน่ะ มะนาวเนี่ยต้องใส่เยอะกว่านี้นะ สองชิ้นจะพอดี มันจะตัดความหวานกับความเลี่ยนกะทิได้ดีนะ ย่อยแล้วค่ะ กินเมนูเส้นนะ ทุลักทุเลนิดหน่อย ส้มตำหนึ่ง พวกอาหารเส้นๆ หนึ่ง สาวน้อยไม่กล้ากินนะ สาวใหญ่ก็จะสบายหน่อย ผ่านโลกมาเยอะ ไม่ยึดติดแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิด ค่อนข้างจะ ไม่มีแบบภาพอะไรให้รักษาเท่าไหร่ กระดาษเปื้อนนะ คนเกิดนานแล้วนะ บางทีก็ เราก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง อายุเท่ากันบางคนก็รู้เยอะ บางคนก็ไม่ได้รู้เยอะ แล้วแต่ประสบการณ์ว่าเจออะไรมาเนาะ เจอคนละอย่าง เดินคนละทาง เฮ็ดไก่สามน่องค่ะ กินบ่หมดดอก อิ่มแล้ว อิ่มอร่อย ข้าจะอาย กินข้าวก็บ่อิ่มเนี่ย <laughs> ไปกับผู้บ่าว บ่อิ่มก็ว่าอิ่ม <laughs> คิดว่าหวะ บ่แม่นปลาเด้อค่ะ นะ เอาลีมาทักทาย ลีมาหาแม่มา เดี๋ยวมากินนี่ก่อน อาจจะใช้ผิด ผิดประเภท แต่ถ้าจะให้รอถูกประเภทมันก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเนาะ บ่แม่นขี้ <laughs> บ่แม่นขี้เมาเนาะ มา มานี่มา หาแม่ มา มาแต่ กินบ่แน่เนี่ย กินบ่ บักแก้วมังกรราคาพอฟังอยู่เด้อค่ะ แซ่บแต่ร้าน แซ่บ สดชื่น อยู่บ้านป๋ายังบ่ได้ลงมือปลูกเลยค่ะ เราไม่ได้อยู่เองเนาะ เราอยากปลูกอยากได้อะไรเราก็แบบต้องรอก่อน อดใจรอก่อนค่ะ แล้วก็ไปปลูกเอง แล้วเมื่อไหร่จะได้กิน เผื่อปลูกแล้วมันตายเนาะ ปลูกหลายๆต้นน่ะนะคะ สิ่งนี้มันมีอายุ มันบ่คือต้นไม้ยืนต้น ลางอย่างปลูก 7 ปี อันนั้นเราก็จะแก่ไป พอมันจะ มาหาแม่มา ดู look before and after สิ มา Come come say hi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  say come หาแม่ เอาไปไหนมานี่ มานี่ บ่ให้เห็นหรอก บ่ฮู้จักขนาดบ่ฮู้จักเอิ้นมานี่ นี่ อยู่นี่ มา มา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงโซฟานี่มา ไปกันค่ะ อุ้ย บิดขี้เกียจอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ มา อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย มา say hello หน่อยเร็ว มาเห็นซะหน่อย มาสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ ดีหน้ารกค่ะ หน้ารกจังเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ เราไปก่อนนะ อุ้ย เสียงท้องร้อง เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะอาบน้ำให้ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มือแม่จับสวัสดีไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เป็นเพื่อนกันกินอาหารอีกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ